สวัสดีครับ ผมราชานะครับ จากร้านตัดสูทมอนเตคาโลนะครับ วันนี้ผมมาพูดถึงจากละครซีรีส์อันหนึ่งที่ทำให้คำว่าสูทบาเลโรมันโด่งดังใช่ไหมครับ แล้วคนก็ไป search บนออนไลน์บน Google ว่าคำว่าสูทบาเลโรมันเป็นสไตล์ไหนมันเป็นแบบไหน แต่ก็ไม่มีข้อมูลใช่ไหมครับ วันนี้ผมมาตอบคำถามนั้นให้ สูทบาเลโรเนี่ยเป็นสไตล์สูทผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับ เป็นสูทแบบ สั้นๆที่ถ้าแบบเราสังเกตเห็นเราจะเห็นแบบ คนที่เป็น ผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใส่เป็นไหม ใส่ทับกับชุดแสกเขา อันนี้ก็คือสูทเบเลโรแบบปัจจุบันแบบ formal นะครับ แล้วก็มีหลากหลายสีและสวย สูทเบเลโรผู้ชาย น้อยมากนะครับจะใส่ แต่ว่าถ้าจะเห็นชัดเจนก็คือคนที่แบบสู้กระทิงหรือที่เขาเรียกว่ามาทาดอร์ครับ อันนั้นก็คือสูทเบเลโรผู้ชายที่มันจะมีแบบกระดุมเป็น double อยู่ตรงนี้ ไปเรื่อยๆใช่ไหมนั่นแหละครับเป็นสูทเบเลโรสูทเบเลโรเป็นสูทแบบสั้น และไม่ใช่เป็นสูท formal นะครับ เป็นสูทแบบ ใช้สำหรับ occasion นั้นโดยเฉพาะ สำหรับผู้ชายนะ ก็คือการแบบสู้กับกระทิงอย่างเงี้ย ก็ นั่นก็คือทำปรับความเข้าใจว่าสูทเบเลโรคืออะไรนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ bye.